สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่อง GoPro 12 Black กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของ GoPro เลยนะครับ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในของ GoPro 12 2023 นี้มีอะไรบ้างนะครับ ดูจากกล่องภายนอกก็จะมีตัว GoPro มีแบตเตอรี่นะครับ Enduro แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีตัวน็อตยึดนะครับขาจับนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนที่ผมได้มาก็ร้านบอกว่าตัว GoPro 12 นี่จะไม่มีของแถมนะครับ แต่มันจะมี 2 ตัวนะฮะ2ตัวหลักๆที่เขาจะขายให้ก็คือตัวแรกก็จะเป็นตัวของ Creator นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องเฉยๆนะฮะ ตัวนี้จะราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ เปิดตัวมาราคาก็ น่าดูชมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับทุกคน นี่นะครับ ถ้าเรา มาแกะ ตัวกล่องดูนะครับทุกคนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับโอเคก็จะมีนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นใบเหมือนแนะนำนะครับ การ install การติดตั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ ทุกคนนี่นะฮะเราก็ไม่อ่านนะครับ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ cer ของแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ วิธีติดโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกล้องกันครับ นี่ก็จะมีสายชาร์จนะครับ ตัวทิปยึดแล้วก็ตัวติดหมวกนะครับ ตัวนี้เอาใส่ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ตัวยึดนะครับทุกคนนี่โอเค เดี๋ยวในส่วนของพวกนี้เดี๋ยวผม accessory พวกนี้ผมเอาไว้ข้างบนแล้วกันนะโอเค เราจะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวกล้องกันก่อนนะครับ ทุกคนจะดึงขึ้นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะครับ accessory ที่ให้มาก็จะมีนี่นะครับ นี่ก็คือตามกล่องที่เขาให้มาเลยนะครับ นี่ก็คือสายชาร์จตัวนี้นี่นะครับ ตัวกิฟต์แล้วก็แบตเตอรี่ Enduro แล้วก็ตัว GoPro นะในส่วนของแบตเตอรี่ผมเอาใส่ในเจ้าตัวกล้อง GoPro ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเนาะ ก็พอดีมันจะมีทริปที่ผมต้องได้เดินทางขึ้นเหนือกันนะครับทริปใหญ่ของเหนือนะครับของภาคเหนือแล้วผมก็เลยต้องได้ถอยกล้องตัวใหม่หลักๆเลยที่ผมชอบเลยก็คือการเชื่อมบลูทูธนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้เราสามารถหมุนใส่ขาตั้งอะไรก็ได้นะฮะที่จะเป็นตัวยึดของขาตั้งมาตรฐานนะครับภายนอกก็เท่าเดิมนะครับเท่า GoPro Hero 11 นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะซีลกันนะฮะ นี่เรามาแกะซีลกันนะครับหลักๆของกล้องนะครับนี่ก็จะเดี๋ยวเรามาแกะข้างหน้าออกนะครับมือจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าใหม่จริงๆนะครับโอเค เรามาแกะซีลตรงนี้ออกด้วย นี่นะครับโอเคครับทุกคนเราก็จะได้ตัวของ GoPro มาแล้วนะครับเราเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า นี่ก็คือ Quick Mode นะครับ โอเค นี่นะครับทุกคนก็เป็นสิ่งที่ แตกต่างไปก็น่าจะเป็นของเมนูช่องนี้นะครับทุกคนนี่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เรากดอัดดูนะครับนี่ก็คือ SD card ในส่วนของหลักๆที่ผมชอบเลยนะการทัชสกรีนนะครับทุกคนทัชสกรีนได้เร็วมากนะครับนี่การตั้งค่านะครับก็ในช่องอื่นเขาจะทำรีวิวไว้หมดแล้วนะครับสำหรับช่องผมก็นี่ครับจะมาเปิดให้ดูนะครับอย่างนี้นะครับทุกคนนี่นะครับที่ชื่นชอบก็คือจะได้ตัวนี้แล้วก็สามารถต่อกับหูฟังไวเลสได้นะครับการเชื่อมต่อแล้วก็ standard ส่วนตัวนี้ K Time Lapse ซ้ายก็ เหมือนเดิมนะครับถ่ายรูป Snap Time Lapse วิดีโอนี่นะครับ Photo ทำได้หมดครับปิดเปิดเครื่องเหมือนเดิมเมนูเหมือนเดิม หน้าจอเหมือนเดิมนะครับก็จะในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ให้กล้องมาเราก็สามารถไปหาดูได้นะครับนี่นะครับนี่ก็ข้างกล่องก็จะบอกนะครับนี่กล้อง27ล้านเมกะพิกเซลนะครับในการถ่ายรูปนะครับก็ถ่ายวิดีโอสูงสุด 5.3K นะครับ60 frame rate นะครับถ้าเป็น 4K 120 เฟรมนะครับ 2.7 ตรงนี้เราก็ศึกษาได้นะครับแล้วก็เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงในการถ่ายก็ได้นะครับแล้วก็ในการบันทึกเสียงเราก็สามารถสั่งจาก AirPods ได้นะครับตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็ Slow Motion นะครับโอ้ Slow Motion 8 แล้วก็ Hyper View ความกว้างนะครับนี่ใส่ mod ใส่อะไรได้แล้วก็จะมี Hyper Smooth 6.0 นะครับ นี่คร่าวๆสำหรับ GoPro 12 Black นะครับก็ GoPro 12 Black นะครับก็ถ้าใครชอบก็ไปจัดเลยนะครับส่วนตัวผมจัดมาแล้วเดี๋ยวได้ไฟล์ลงช่องยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตทีนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับใครมีคำถามหรือใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ผมก็ว่าแค่ตัวกล้อง GoPro เฉยๆก็คุ้มแล้วนะครับหลักๆก็มีเท่านี้นะครับเราก็มา unbox เปิดกล่อง GoPro 12 ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวใครมี อะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์เข้ามาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเลยครับบ๊ายบายครับ